กราบสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาตลาดที่บางเขนพี่น้อง ตลาดบางเขน หรือว่าตลาดบางบัวพี่น้องอยู่ในเขต แขวงบางเขนนะพี่น้อง มารับชมไปนำกันพี่น้องก็มีของซื้อของขายเยอะแยะมากมายทั้งเป็นตลาดมือสองตลาดเสื้อผ้าของใช้ของสอยพี่น้อง รวมถึงอาหารข้าวหวานอาหารสด ทุกประเภทพี่น้องมีเลือก มาจับจ่ายใช้สอยกันได้พี่น้อง อันนี้เป็น โซนอาหารพื้นถิ่นอาหารอีสานพี่น้องมีไข่มีของสดมี ทุกแนวพี่น้องมา จับจ่ายกันได้นี่ก็เป็นโซนเห็ดพี่น้อง ผู้ใดมักกินมังสวิรัติกินเห็ดกินผักหวานก็มาโซนนี้พี่น้องโซนนี้ก็เป็นขนมขนม ปิ้งหมูย่างว่ากันไปพี่น้องอันนี้ก็เป็นอาหารปรุงสำเร็จรูปเนาะ ตลาดเพิ่นก็จะวายพี่น้องมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมมาจับจ่ายใช้สอยก็ มาเด้อพี่น้องเด้อ